ก็อาจารย์เดชาวันนี้สองเรื่องเลยเพราะมีความคืบหน้าคดีคุณแตงโมด้วยถูกไหมฮะแต่เอาเอาเอาคดีใหญ่ก่อนเรื่องของยกฟ้องใบเตยกับดีเจแมนนี่อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยสิครับว่าศาลตัดสินแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรครับ
ครับ ครับ คือผมได้คุยกับทนายของคุณใบเตยน้องเฟิร์นสนิทกับผมดีนะนะครับ
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าประเด็นที่ศาลยกฟ้องเนี่ยเขามองว่า ดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยก็เหมือนเป็นศิลปินนะครับเป็นคนมีชื่อเสียงนะเพราะฉะนั้นการไปถ่ายรูปถ่ายภาพอะไรกับกลุ่มจำเลยนะครับคุณอภิรักษ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติส่วนตัวอันนี้ข้อแรกนะ
ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยมันไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่จะไปยืนยันว่าเขาได้มีส่วนร่วมในการไปชักชวนประชาชนในในลักษณะแบบเปิดเผยผ่านสื่อสาธารณะอันที่สองนะครับนะครับ
อือฮึ
อันที่สามเนี่ยก็คือเรื่องเส้นทางเงินเนี่ย นะถึงแม้มันจะมีความผิดปกติวิสัยเรื่องผ่อนค่าพระอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยค่าตรงค่าตัวหกล้านอะไรประมาณเนี้ยตัวเลขเท่าที่ผมจำไม่ผิดประมาณประมาณเนี้ยนะ
ครับ
อ่าแต่ ก็ไม่มีพยานหลักฐานอื่นใดที่จะไปเชื่อมโยงจนถึงขนาดเป็นตัวการร่วมนะครับเป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิดก็เลย ยกฟ้องเนี่ยสองคนเนี้ยนะครับ
ครับครับ
นะครับส่วนตัวจำเลยที่หนึ่งนะฮะอันนั้นก็มีหลักฐานว่าชักชวนผู้เสียหายร่วมลงทุนแต่ไม่มีหลักฐานว่าไปชักชวนผู้เสียหายผ่านสาธารณะในลักษณะ ไปหลอกลวงประชาชนก็เลยไม่ได้เป็นตัวการร่วมก็ยกประโยชน์แห่งความสงสัยส่วนนอกนั้นนั่นน่ะบทบาทต่างๆที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับนายพิรักษ์เนี่ยนะครับ
อื ม
บทบาทต่างๆเนี่ยมันเข้าไปลักษณะเหมือนไปเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะเหมือนเป็นหุ้นส่วนเป็นอะไรต่างๆเนี่ยออกนอกหน้าอันนั้นน่ะเลยตัวการร่วมก็เลยโดนไปหลายหมื่นปีครับประมาณนี้ครับ
อืมมันคือถ้าพูดแบบนี้จะจะจะโบยไปที่
ครับ
ดี เอส ไอ ได้ไหมที่เป็นพนักงานสอบสวนว่าทำพยานหลักฐานไม่รัดกุมหรือว่าอ่อนไปแบบนี้ครับ หัวเราะ
อันอันอันนี้ไม่รู้ก็ต้องแล้วแต่พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ นะ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าพยานหลักฐานมันไม่มั่นคงเพียงพอที่จะรับฟังลงโทษจำเลยได้ถ้าพูดภาษากฎหมายนะ
ครับแล้วอาจารย์หัวเราะทำไมอะครับแล้วอาจารย์หัวเราะทำไมอะ
นะครับ ฮะ อันนี้ไม่ทราบฮะอันนี้ต้องไปถามพนักงานสอบสวนเขาถ้าผมไปบอกเขาทำหลักฐานอ่อนเดี๋ยวเขาก็จะมาเล่นผมอีก
ฮะ
พี่น้องประชาชนตัดสินกันเองดีกว่าและสิ่งที่ตามมาก็คือว่า
อ่ะ
เอ่อเขาติดคุกฟรีมาตั้งนานเนี่ยใครจะรับผิดชอบเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสังคมตั้งคำถามตามมานะครับ
มัน มัน เดี๋ยวเขาจะมาเล่นผมเหมือนกับอาจารย์เนี่ยคือคำว่าคำว่าหลักฐานหลักฐานไม่พอถูกไหมอาจารย์หลักฐานไม่พอ
เอาเอากลางๆตั้งข้อสังเกตไม่เป็นไร มันรับฟังไม่ได้อะว่าว่าเขาไปร่วมกันทำความผิดเอางี้แล้วกันน่ะเราไปกล่าวหา
ที่
ชื่ออะไรคุณอภิรักษ์นะใช่ไหม
ใช่ครับอภิรักษ์นี่เป็นหัวโจกเลยครับ
ครับ อ่า อ่าหัวโจกเนี่ยแต่คราวนี้เราจะบอกว่าดีเจแมนกับใบเตยไปไปมีส่วนร่วมเนี่ยมันก็ต้องมีพยานหลักฐานว่าเขาไปวางแผนเขาไปรู้เห็นเป็นใจแล้วเขาไปทำอะไรบ้างในลักษณะของการชักชวนคนมาร่วมลงทุนเนี่ยมันไม่มีไงเขาก็อ้างว่าเขาเป็นนักแสดงเป็นศิลปิน คนดังถ่ายรูปกับใครอะไรพวกเนี้ยนอกนั้นก็อาจจะมีการโฆษณาชวนเชื่อก็เป็นเรื่องอาหารเสริมก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการหลอกลวงประชาชนนะครับเส้นเงินต่างๆก็ไม่ได้ชัดเจนเขาก็อ้างว่าเป็นเรื่องผ่อนพระถึงแม้จะผิดจุดวิสัยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะไปเอาผิดเขาได้นะครับนะ
อืม ครับคือคล้ายๆกับว่ามันอันนี้ไอ้ขออนุญาตเทียบเคียงกับบอสดาราของดีไอคอนนะฮะอันนั้นเนี่ยหมายถึงว่าเขาออกทีวีเขาออกสื่อเชิญชวนอย่างนั้นอย่างนี้แต่
ครับ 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 อ่า
สองคนนี้ไม่มีแบบนั้นถูกไหมอาจารย์
ใช่ไม่มีแบบนั้นอาจอาจจะมีการออกสื่อแต่แต่อาจเป็นลักษณะเป็นเรื่องส่วนตัว ไปนั่งกินข้าวดีดกีตาร์หรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะอันเนี้ย
อ๋อเหมือนไปถ่ายรูปส่วนตัวกันไปนั่งในห้องประชุมอะไรกันอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่เหมือนผมเนี่ยผมก็ถ่ายรูปกับ เจ้าของกิจการอะไรนักการเมืองเยอะแยะไปอะไรเงี้ยศาลมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่มีลักษณะว่าไปถ่ายแล้วก็ไปชวนเอาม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 าลงทุนนะมาอย่างนั้นอย่างนี้นะ Forex-3D นะอะไรเงี้ยมันไม่มีไงในที่ที่ผมฟังจากน้องเฟิร์นนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วเส้นทางเงินนี่มันก็ไม่ได้ชัดเจนว่าเขาเป็นไปได้ผลตอบแทนอะไรเหมือนกับดิไอคอนนะต่างกันนะ
ต่างกันครับ
ต่างกัน
เออเงิน
ต่างกันแต่คราวนี้ดิไอคอนถ้าเกิดทำหลวมๆก็ยกนะครับ เปลืองค่าไฟเปล่านะถ้าทำถ้าหลวมๆนะ
<laughs> ฮะ ฮะ
ฟ้องไปฟ้องไปแต่ไม่ไม่รอบคอบก็แพ้อีกนะครับ
ฟ้อง เหรอมันหลวมเองหรือมันอยู่อยู่อยู่มันก็หลวมครับอาจารย์คือมันมัน
มันเป็นได้หมดเนี่ยบางทีมันหลวมโดยธรรมชาติแล้วก็คนทำให้หลวมก็ได้นะ นะครับ
เหรอ
และคดีประเภทห้าสิบห้าสิบเนี่ยมันก็เสียวนะ นะครับมันจะหลุดไม่หลุดอะไรมันก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนเหมือนกันนะอยู่ที่อัยการด้วยนะครับ
มีทำให้หลวมได้ด้วยเหรอครับอาจารย์
มันก็มีนะยิ่งคดีที่มันมีเงินมีทองเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะทำอาจจะทำอะไรให้มันหลวมก็ได้แต่มันแต่ว่าจะไปกล่าวหาใครเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานไง
อืมอืมแล้วแล้วแล้วถ้าฝั่งของดีเจแมนบอกว่าโห
ครับ นะ
ฟ้องมาขนาดนี้เอ่อออกข่าวใหญ่โตข้อหาก็หนักนี่ผมติดคุกไปตั้งเจ็ดเอ่อหนึ่งปีกับอีกเจ็ดเดือนเนี่ยใครจะรับผิดชอบชีวิตผมอ่ะชื่อเสียงผมอ่ะ
เออ นี่แหละ
นี่อ่ะ
นี่แหละนี่แหละจะตามมาแล้วแหละ นะกลายเป็นว่ามาตรฐานกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันยังไงหรือแค่มีพยานหลักฐานพอฟ้องก็ฟ้องไปโดยไม่ได้คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือเปล่ามันก็ถูกตั้งคำถามมาเพราะว่าเขาเสียหายแล้วเนี่ยตอนนี้ศาลตัดสินมาแต่ก็ยังมีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกานะภายในหนึ่งเดือนนะครับ
ครับเออใน
แต่ก็ก็ต้องถามไปเรื่องมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมนะว่าการฟ้องคนเยอะๆเพราะว่าคดี Forex-3D ที่ผมคุยกับทนายเฟิร์นเนี่ยทนายของใบเตยเขาบอกว่านี่เป็นคดีที่สามนะ ไอตัวหลักหัวโจกยังไม่ได้ตัดสินเลยนะรู้สึกจะตัดสินปีหน้านะ
ครับเอ่ออภิรักษ์นะครับเอ่อ
ครับ ครับครับ
เอ่อเพราะว่าเพราะว่าเขาแบ่งออกเป็นกลุ่มถูกไหมฮะ Forex-3D
ใช่ครับคดีนี้มันแถวสามรู้สึกจะจำเลยเจ็ดคนนะยกบางส่วนไม่ยกบางส่วนไอ้คนไหนที่ชัดเจนว่าเหมือนว่าเข้าไปมีส่วนได้เสียไปเป็นหุ้นส่วนไปโน้มน้าว
ใช่ครับ
อะไรอะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้ก็คือโดนไม่รอดโดนไปสี่ห้าหมื่นปีนะครับ
เออเออครับ
ประมาณนี้ครับ
แล้วอุทธรณ์เนี่ยแนวโน้มเป็นไงฮะมันมันมันเหมือนกับเป็นการตีความเหมือนกันนะคำพิพากษาวันนี้ครับ
เออถ้าอุทธรณ์ไปคัดค้านคำพิพากษาของศาลอาญาไปเนี่ยมันก็ต้องต้องต้องตอบอ่าต้องต้องสามารถโต้แย้งคำพิพากษาของศาลอาญาได้ว่ามีพยานหลักฐานอะไรล่ะ ดีเจแมนกับใบเตยไปชักชวนใครลงทุนทางไหนยังไงอะไรเส้นเงินยังไงนะฮะมันชัดไงก็ก็ต้อง จะต้องชี้แจงให้ศาลอุทธรณ์ให้มันชัด ถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ยืนยืนก็จบแล้วทำอะไรไม่ได้นะ
หลักฐานมันก็มี
ครับก็ยกฟ้องสงศาลก็จบครับ
หลักฐานมันก็มีอยู่เท่านี้อาจารย์ถูกไหมฮะมันหลายปีแล้ว
มันไม่มีอะไรเพิ่มแล้วก็เพียงแต่ว่าจะไปชี้แจงยังไงให้ศาลอุทธรณ์เชื่อแค่นั้นแหละ แต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะผมว่ามันก็ลำบากนะพอลองแพ้ขนาดนี้ละ ครับ
อ๋ออาจารย์บอกใช้คำว่าแพ้ขนาดนี้ก็คืออันนี้แพ้หนักเลยนะฮะ
ลำบาก กับกับกับพยานหลักฐานมันฟังไม่ได้ไงหลักกฎหมายเนี่ยอัยการไปฟ้องเขาเนี่ยหลักฐานต้องฟังได้ว่าเขาร่วมกระทำความผิดเพราะเขาไม่ได้บอกว่าดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยไปเป็นผู้กระทำความผิดนะเขาบอกไปร่วมร่วมกันการกระทำความผิดกับคุณอภิรักษ์นะครับ
น็อก อืมแต่ศาลบอกว่าไม่ได้ร่วมหลักฐานไม่
ครับครับ ก็บอกไม่ได้ร่วม เออ
โหนี่มันมันมันเรื่อง
เพราะว่าคำว่าตัวการร่วมนี่มีการกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะมีมีเจตนาร่วมการกระทำร่วมอันนี้หลักกฎหมายนะมีแค่นี้เพราะฉะนั้นก็ต้องสืบให้ได้ว่า คุณอภิรักษ์กับดีเจแมนใบเตยเนี่ยไปร่วมกระทำความผิดที่ไหนยังไงไปวางแผนกันที่ไหนอะไรมันไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงอ่ะภาพเพิ่มต่างๆเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการส่วนตัวนะครับ
โอ้แต่แต่มาตรแต่ที่เราพูดถึงภาพรวมนะมาตรฐานทางกระบวนการยุติธรรมแบบนี้เนี่ยมันมันเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมนะเพราะว่าดีเจแมนเนี่ยชีวิตเขาก็พังไปเยอะเลยนะอาจารย์
นั่นน่ะสิครับเนี่ยตอนนี้คนก็ถามแล้วเนี่ยที่ใครจะรับรับผิดชอบชีวิตเขาล่ะนะ ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศเสรีภาพครอบครัวแตกรู้สึกจะเอ่อหย่ากับภรรยาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อืม อย่าด้วยครับอย่าแล้วครับ
นั่นน่ะสิครอบครัวมันแตกแยกหมดเลยนะ
อืมอืมอืม
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่ามาตรฐานกระบวนการยุติธรรมอะไรยังไงก่อนฟ้องควรจะต้อง รวบรวมพยานหลักฐานให้มัดแน่นกว่านี้ไหมถ้ามันไม่ชัดควรฟ้องไหมอะไรเงี้ยอาจต้องคิดไง
ครับ
นะครับ
อืมอ่ะชัดเจนมากครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทนายเดชาเป็นอย่างมากครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ